สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาตามคุณยายสุพรรณนะครับ คุณยายถูกเลขนะครับ งวดที่แล้วเลขสูตรเลขคำนวณคุณยายเข้านะครับ แล้วก็ถูกเลขด้วยนะครับ คุณยายสุพรรณคนฝันแม่น คุณยายสุพรรณ คนที่เคยรับใช้หลวงปู่สวงนะครับ คนที่เคยหลวงปู่สวงให้เลขสูตรคำนวณมานะครับ คุณยายเตรียมพร้อมรู้จะมาเตรียมพร้อมนี่ เตรียมทำความสะอาด เตรียมตากข้าวแล้วมั้งนี่ สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจุงกะคุณยายสุพรรณอีกครั้งหนึ่งนะครับ จ้า วันนี้มาก็เช่นเคยนะครับ ยายก็กำลังเตรียมนะครับ อันนี้อะไรยาย สมุด คือทำไว้แล้ว
จ้ะ นี่นะ นี่
โอ้ เขียนไว้แล้ว อ๋อ
จ้ะ เลย
เลยลอกใส่ให้ยายๆ หน่อย คุณยายสุพรรณ ตามเลขคุณยายสุพรรณ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ FC นะครับ
เด็กน้อยเขา
ใครมาทำอะไรยาย
เขาไม่รู้ เขามาขายอันนี้
ขายของปะ
จ้ะ ขายอะไรเขา
เขามาขายเลขให้ยาย เอาลอตเตอรี่ปะ
ไม่รู้
ไม่ บุญกฐินวันที่เท่าไหร่นะยาย กฐินวัดบ้านจบก
ที่ 12
12 11 12 เห็นว่ามีจะเรียงมาด้วยใช่ไหม เขาจะเรียงมาให้หลวงปู่ฟังเลยใช่ไหม
จ้ะ
คนก็ถูก
ว่าจะทำที่นี่แหละ แต่กลัวเนาะ
กลัวอะไร
เด็กๆ มันตีกันนะ
อ๋อ ก็เลยไม่กล้าทำ จ้ะ เลยทำในบ้าน อ๋อ ในวัดนี่ จ้ะ
อ่ะ แค่นี้แหละ เยอะเลย
ในนี่บ่ยาย จ้ะ ยายฝันมั้ง หรือว่าเลข
ขึ้นมาแล้ว โอ้ย ฝันไปว่าไปขุดมันได้เยอะ มันน้ำ มันมี 73 เอา 37 นั่น เลยให้ 37
เลยให้ 37 งวดที่แล้วเข้า ไม่ได้ให้ ยายได้กี่ใบงวดที่แล้ว
ฮะ
งวดที่แล้วได้กี่ใบยาย
ได้ล่างบน แต่ได้ 10 บาทเนาะ
ได้ไม่เยอะ
แต่อันนี้ก็ 5 บาท แล้วก็ลอตเตอรี่หนึ่งใบ
อ๋อ
จ้ะ
โอ้ ถือว่าได้ยายอ่ะ
จ้ะ
อันนี้เลข
เลขคำนวณ
คำนวณยายใช่ไหมนี่
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยว
ฝันก็ว่าไปขุดมันน้ำ ไม่ได้ให้ 83 นะ ได้ 73 ให้ 73
เลขอันนี้จับหลัก ถ้าวิ่งยายจะให้วิ่งตัวไหนครับ วิ่ง ตัววิ่ง
นี่นะ 10 นะ 10 20
10 20 เลยบ่
จ้ะ กลัวมันขึ้น 20 ก็ 31 นี่มันได้หลักหนึ่งเนาะ
ได้หลักหนึ่ง
10 นะ
10
เออ ไม่ได้เอา 01 นะ 10 มันจะออกบ่ ต้องเอาแต่ 01 เนาะ 10
ถ้าวิ่ง วิ่งตัวไหนยาย ถ้าวิ่ง
วิ่งหลักหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง เลขหลักหนึ่ง ยายให้หลักหนึ่ง
จ้ะ หนึ่ง หลักสอง หลักสามเนี่ย
หลักหนึ่งก็จะวิ่ง
จ้ะ
เลขหลัก เลขวิ่งยายคือวิ่งหนึ่งได้ เอาหนึ่งเป็นหลัก
จ้ะ เอาหนึ่งเป็นหลัก หลักหนึ่ง หลักศูนย์เลย
มีหลักหนึ่งหลักศูนย์บ่งวดนี้
จ้ะ
ยายเขียนหนึ่งกับศูนย์ไว้ให้หน่อย เพื่อ FC จับ 10 วิ่ง อ่ะ FC ดูนะครับ ยายว่างวดนี้จะให้วิ่ง 1 กับวิ่ง 0 นะครับ
เออ ก็ 1 เนาะ เลข 1 ตรงนี้ 0 เนาะ
ครับ ยายวงกลมไว้เลย 0 ตัวหนึ่ง แล้วก็ 0
0 แต่ว่าวงกลม
วงกลมไว้ เออ นั่นแหละ วิ่ง
วิ่ง
วิ่งยาย แต่ไม่ได้บอกว่าวิ่งบนหรือวิ่งล่างก็
เออ
อันไหนก็ได้ บนล่างได้เหมือนกันหมด แต่วิ่งแค่ 1 กับ 0 อ่ะ ของคุณยายหลัก 1
มันจะหลัก 1 หลัก 2 นี่แหละ เอาหลัก 2 ด้วยเนาะ รวมมันขึ้น 2 นะ
โอ้ จะมีขึ้นมา 2 ด้วย
จ้ะ
ให้วิ่ง วิ่งอยู่สามตัวมีหลัก 2 ด้วย อ่ะ ของคุณยายนะครับ กันพลาด
กันพลาด
เลขกันคือ 2 นะครับ วิ่ง
จ้ะ ขนาด 62 แล้วมันขึ้น 63 เนาะ
อ๋อ มันมีวิ่งขึ้นด้วย
จ้ะ ก็ได้ 62 เนาะ ทำได้ 62 เนาะ ก็เลยขึ้น 62 ว่าเขียนให้ 62 กับ 64 เออ ทำไมเขียนให้ 64 ไป บ้าแล้วนี่ ไม่เขียนให้ 64 62 64 25
62 64
จ้ะ ว่าจะให้ 62 63 แล้วไปขึ้นเป็น 64 ว่าดูที่อันนี้ไว้ บ้าแล้วเขียน
คุณยายไปไหว้กระท่อมหลวงปู่มายัง กระท่อมสูง
จ้า ไปเห็น ไปไหว้แล้ว 2-3 วัน
เป็นไงองค์นอนหลวงปู่เหมือน
ตอนออกนะ ตอนอันนี้เลขออกใหม่ๆ นะ เออ ก็ไปบอกหลวงพ่อว่า
เหมือนไหม
ขอหลวงพ่อเนาะ
ครับ องค์หลวงปู่นอนเหมือนไหม ที่ใหญ่
จ้ะ เหมือนเลยเนาะ
เหมือนเลยบ่
เออ โอ้ย เหมือนจริงๆ เลย
เหมือนมาก
เออ หลานก็ไปด้วย นี่หลานก็ไปจับขาว่า เอ้ย ไม่ใช่หลวงพ่ออยู่บ่นี่ <laughs> ก็ไปจับขานะ เหมือนเนาะ
อ๋อ เหมือนใช่หลวงพ่ออยู่บ่
จ้ะ
ขาก็เหมือนมาก
ไม่ใช่หลวงพ่ออยู่บ่นี่ เขาว่า <laughs> เขาไปจับขา หลวงพ่อไม่ได้เสีย เขาว่า เขาไปจับขาหลาน หลาน
หลานตัวเล็กๆ
น้องเล็กๆ นี่มันไป หลานเล็กๆ นี่มันไป โอ้ย ไม่ใช่หลวงพ่ออยู่บ่นี่ หลวงพ่อไม่ได้เสีย เขาว่า ให้แค่นี้แหละ
ครับ อ่ะ ยายถือหน่อย ถือตั้งใน FC ดูหน่อยนี่ อ่ะ ยายถือนะ เออ นี่ได้ FC เด้อนี่ คุณยายให้แล้วนะครับ ยายสุพรรณนะครับ นะครับ ให้แต่เป็นแนวทางเด้อ วิ่ง
วิ่ง
1 กับ
0 2
1 กับ 0 นะครับ แล้วก็ 0 แล้วก็มีวิ่ง 2 ด้วยนะครับ
จ้ะ
FC นะครับ นี่เลขวิ่งยายก็จับ
มันขึ้นมันลง
ลมขึ้นมันลงเราก็จับเอาเลยนะครับ ใครจับเป็นจับแม่นก็ลองจับเลขคุณยายดูนะครับ เราจะตามคุณยายทุกงวดนะครับ เพราะว่าเลขสูตรนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากหลวงปู่สวง เราก็พยายามตามนะครับ มันจะมีหลุดบ้างถูกบ้าง แต่ก็จะว่ากัน ก็จะมี
มันขึ้นมันลงเนาะ
ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเข้าเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับ เป็นสูตรหลวงปู่สวงนะครับ ยากที่ใครจะได้มาง่ายๆ ในบ้านจะบงมีใครได้เหมือนยายไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยบ่ยาย
แต่เขาเห็นทำเขาก็ทำตาม
เขาทำตาม
เออ พี่โวยเขาก็ทำตาม
แต่ยังไม่เป็น
<laughs> ไม่รู้เขาไม่ทำ ไม่เคยทำวะทีนี้
คือมันก็ยากเนาะยายเนาะ มัน
ไม่มีใครทำ
ยายไม่ได้บอกใครไหมนี่
ไม่ได้บอก แต่เขาทำแบบเขาทำ ถ้ามันออก 63 อย่างนี้เนาะ เขาก็ทำอันนี้ 3 กับ 4 5 ขึ้นลงมานี่นะ ทำได้ 6 6 หรือ 7 นี่อย่างนี้นะ
ครับ
ก็ 6 7 เรา เขาก็ทำแบบนี้เนาะ
คือไม่อยากจะไปทำนะครับ คือมาเอากับยายเลยดีกว่านะครับ จ้ะ เพื่อมัน
ก็
หลวงปู่ให้มาคนเดียวเนาะ
โยนให้เองเนาะ
ครับ หลวงปู่สวงโยนให้กับมือนะ เราก็จะไปทำเลียนแบบมันก็ไม่ได้นะครับ ต้องอาศัย
ห้า
อาศัยยายเป็นคน
จ้ะ
ทำให้ดีกว่านะครับ
สาม ก็หลวงพ่อให้เอากับยายเนาะ
หลวงพ่อให้เอากับยายนะครับ ถ้าเราไปทำเองก็จะไม่ถูก จ้ะ ก็จะไม่เข้านะครับ อยากได้ให้เอากับยายพัด ยายสุพรรณบ่
จ้ะ
ชื่อยายสุพรรณก็คือหลวงปู่สวงตั้ง
หลวงปู่สวงเรียก
เขาเรียกยังไงยายตอนนั้น
ตอนนั้นก็ว่า เฮ้ย ยายสุพรรณ คือตั้งนี่ คนอื่นเขาก็ได้ยินเนาะ ก็อยู่คนอยู่เต็ม เขา ใครที่บ้านนั้น ในเขามา เอ้า หลวงพ่อดูมันเข้าไหม เขาว่า เขาก็เอามา ไม่ได้เอาไว้เนาะ ลูกหลานมันมาก็ มันรื้อจุดทิ้งเนาะ อันเก่าๆ น่ะ
ครับ
นี่ก็ นี่เขาก็ อันนี้เขาจับแบบนี้ เขาก็ตัดเอา ตัดเอาแบบนี้นะ
ครับ
จ้ะ เขาเอาแบบนี้
ครับ
จับแต่ก่อนในสมัยก่อนน่ะ จับแบบนี้
หลวงพ่อนะ
แต่ในลูกไม่ใช่ ทีนี้หลวงพ่อเขาโยนอันนี้ให้ก็เลยทำตามหลวงพ่อเลย แต่อันนี้ไม่เคยทำ ไม่เคยทำ
แต่ทำแต่ตามหลวงปู่เนาะ
จ้ะ แต่ก่อนทำแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้หลวงพ่อเห็นเขาก็โยนอันนี้ให้นะ
แต่ก่อนยายทำต่างหาก สูตรต่างหาก
จ้า สูตรต่างหากนี่ ยายทำแบบนี้แต่ก่อน
อ๋อ ก็เลยมาได้สูตรหลวงพ่อ ก็เลยไอ้ไหนแม่นกว่า
จ้า แต่ หลวงพ่ออะเนาะ
หลวงปู่แม่นกว่า
แต่มันได้หลักมันเนาะ หลักอันเดียวเนาะ อ๋อ แต่อันนี้มันลำบาก อยากเอาแบบนี้ ถ้าหลักนอนตัวไหนก็เอาตัวนี้นะ
จ้ะ
แต่ตัวนี้มันได้หลักมันเลยนะ
ได้หลักเลย
จ้ะ
จับหลักได้เลขหลัก
ตอนนั้นก็ได้หลัก 6 ก็ได้หลัก 6 เนาะ
0 ก็ 0
จ้ะ
อันนี้หลักได้สามตัวเดินหลัก 1 กับหลัก 0 แล้วก็หลัก 2
หลัก 2
102 จ้ะ นะครับ เอฟซี หลักยายจับหลักให้ถูกก็จะได้ถูกเลขเหมือนกันนะครับ
หลวงพ่อทำก็ให้กันเลย เขาไม่ได้ทำเลย แต่คนใครก็ทำเขาโยนให้เนาะ พูดจริงๆ เลยแหละ
ครับ จ้ะ หลวงปู่คนที่จะโยนให้ท่าน ท่านทำไงวะ
ก็คนอื่นเขาอยู่เนาะ ก็ว่า อ้าว ยายสุพรรณแน่